กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ของบางอย่างมีค่ามากเกินความต้องการของมหาชนบางอย่าง เช่น ขนนกกระเต็นก็ไม่มีใครซื้อไปทำอะไร บางอย่างเช่นแหอวนเป็นของดีสำหรับหาปลาในสยาม ออกไปตั้งครั้งใดก็ได้รางวัลเหรียญทอง เอ่อ คำทุกคราวนะ แต่ก็ไม่มีใครสั่งซื้อ ทีของบางอย่างเขาต้องการเนี่ยกลับไม่พอขาย แท้จริงแล้วหัวใจของงานพิพิธภัณฑ์ก็คืองานประชุมการค้าขายใหญ่ซึ่งรัฐบาลอุดหนุน บำรุงสินค้าพาณิชย์ ขึ้น นะพวกที่จัดของไปตั้งก็เลือกของที่ เอ่อเป็นวิชาช่างหรือว่าสินค้าหรือเครื่องจักรกลคิดใหม่โดยมากหรือของเก่าที่คาดว่าจะเป็นที่ต้องการของคนที่มาดูมาสั่งซื้อต่อไป เมื่อตรวจให้รางวัลแล้ว ก็เป็นเครื่องโอ้อวดได้จะได้ขายได้ต่อไปเพราะฉะนั้น ต้องมีของล่อตาชักชวนให้ เอ่อดูจึงขายของได้อีกอย่างหนึ่งบริเวณโรงแสดงเนี่ยมีที่กินดื่ม ที่ดูเล่นสนุกสนานคล้ายออกร้านภูเขาทองแต่มีคุณวุฒิ ผิดกันมากเพราะ เออฉะนั้นจึงเห็นว่าของจะขายกับของที่จะสั่งไปต้องเป็นของถูกและ เอ่อเป็นของที่ระลึกจึงควรจัดดังนี้ ให้มีโรงแสดงห้องหนึ่ง ประดับประดาอย่างไทยประดับอาวุธตามผนังตั้งโต๊ะและชั้นวางของมีที่นั่งพักกลางห้องมีของ มีราคาจัดแสดงและก็จำหน่ายมีคนแต่งเป็นไทยดูแลและจำหน่ายของลานหน้า โรงแสดงถึงแม่น้ำจัดเป็นสวนมีน้ำพุหรือบ้านเรือนไทยจัดแสดงโขนละครเล็ก และทำขนมสาธิตและก็จำหน่าย ในแม่น้ำจะมีแพใหญ่อย่างไทยจอด ในแพมีคนแต่งตัวอย่างไทยขายของต่างๆอาจมีขับร้องตีโทนหรือดีดจะเข้ ของที่จะจัดไปมีสามประเภทก็คือ หนึ่ง ของดีงามที่ไปตั้งเป็นสง่า สอง สินค้าวิชาช่างที่คิดว่ามหา มหาชนสนใจ สาม ของขาย ได้ในราคาถูกน่ารักแปลกประหลาดเป็นของที่ระลึก
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ